สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่าน FC ทุกท่านก็ขอให้ร่ำๆรวยๆในปีใหม่นี้ทุกท่าน ก็ผมบ่าวบึงกาฬครับผมวันนี้ก็เพิ่งมาอัปเดตให้ FC ได้รับชมครับผมพอดีก็ติดธุระหลายสิ่งหลายอย่างครับผม ในปีใหม่นี้ อันนี้ก็มา เอาคืน15หลักมาให้ FC ได้รับชมครับผม อันนี้ของ FC ครับผมจะฝากส่ง ให้ ปีใหม่15หลักตัวนี้ก็15หลักครับผมเชือกเส้นใหญ่ ถามมาว่าต้องใส่เส้นใหญ่เพราะว่ามันจะแกะง่ายครับผมเวลาติดหนักๆติดหนักๆเวลาโดนไก่หนักๆเราจะแกะคืนออกจาก ที่ว่ามันติดไปแล้วเนี่ยแกะง่ายครับผม ไปลองใช้ดู FC ก็จะมี15หลักใช้เป็นคืนทางก็ได้ แบบคืนชนก็ได้ครับผม บางพื้นที่ก็เรียกว่าลิงชน นี่นะผมนะ FC ก็จะมีรังเก็บให้ ตัวที่ไม่มีรังเก็บก็ มีครับผมเดี๋ยวให้ดูครับผม ตัวที่ไม่ใส่รังเก็บก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับผม ก็เอ็นมันก็อยู่ทรงตัวอยู่เพราะว่ามันจะไม่งอ มันก็อยู่ตามระบบของเอ็นปกติครับผม ก็ทำมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ก็จะ ใช้งานได้เลยบางทีก็ไม่ใส่รังเก็บก็ได้ใส่รังเก็บก็ได้แล้วแต่ FC ครับผม ใส่เติมพื้นที่ สะดวกสบายก็ เอาไปใช้งานได้เลย ตัวนี้คือ15หลัก สีก็ตามที่ ได้เห็นครับผม นี่ก็เป็นหลักทองแดง นี่ครับผม เชือกเส้นใหญ่ๆ แบบสายเส้นเล็กก็มีครับผมมูลี่ก็มีแต่ว่า เวลาติดหนักๆมันจะแกะไม่แกะยากครับผม บางทีได้เปลี่ยนสายเลย บางท่านก็แกะไม่ได้ถ้าเป็น25หลัก30หลัก ใส่เชือกสายเมนตัวนี้เส้นเล็กๆ เวลาติดหนักๆก็จะพันที่นี่พันแล้วก็แกะยากครับผมถ้าไม่ชำนาญหรือ ไม่เคยแกะก็จะแกะไม่ได้ครับผม แต่ว่าเส้นใหญ่นี่ ถ้ามันรัดแล้วก็มันจะแกะง่ายรับประกันเลยครับผมตัวนี้ ลองใช้ดูครับผมตัวนี้15หลักเป็นคืนทาง เป็นลิงชนก็ได้ครับผม ก็15หลักก็ฝากขอบคุณ FC ครับผมปีใหม่นี้ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม ก็ไม่ได้เก็บรายละเอียดเท่าไหร่ครับผมก็อยู่ประมาณนี้ครับผมก็คือ ใช้งาน ได้เลย เป็นใหม่ทั้งหมด ของใหม่ทั้งหมดเอามาให้ FC ได้รับชม ของใหม่ทั้งหมดครับผม นี่ ดูต่อสายหน้าครับผม สายหน้านี่ดูเหมือนจะไม่เท่ากัน แต่ว่าวัดทุกอันนะผมนะ วัดทุกอัน เพียงแต่ว่าเวลาเก็บนะมันไม่ได้เรียงตัวแบบ ถ้าเรียงตัวแบบนี้ มันจะเท่ากันครับผม บางทีดูจากสายตาเหมือนว่าจะไม่เท่ากัน แต่วัดทุกอันนะครับผมนะ ตัวนี้สายหน้านี่วัดทุกอัน แล้วก็มัดตะขอ เดี๋ยวเอามาให้ดูสองเส้นนี้ นี่ ก็มันจะตรงกัน นี่ นี่ ถ้าวางตรงๆอย่างนี้ สายหน้าก็จะตรงกันครับผมนี่ มันก็จะตรงกัน ไม่ใช่ว่าผูกสั้นผูกยาวนะผมนะ FC ถ้าดูจากถ้าว่ากำไปแล้วนะ เวลากำมันเหมือนจะไม่เท่ากัน แต่ว่าวัดทุกอันครับผมสายหน้า คือแยกออกมาให้ดูครับผมนี่ก็คือสามอันนี่แหละ หนึ่ง สอง สามครับผม แล้วว่าสายหน้าจะตรงกันไหมนี่ครับผม ก็จะตรงครับผมเนาะนี่ บางท่านว่าโอ้สายหน้าไม่ตรงไม่ใช่ครับผมไม่ได้มัดมั่วๆทำให้รายละเอียดเต็มที่เลย นี่ สายหน้าตรงครับผม เพียงบางท่านมาเข้าใจว่าโอ้ ทำมั่วๆไม่ได้มั่วนะครับผมนะคือทำมาก็หลายปีแล้วแหละ แต่ว่าดูเผินๆมันจะเหมือนจะไม่เท่ากัน แต่ว่าวัดทุกอัน สายหน้าครับผม เวลาดึงขึ้นมาก็จะรู้เลยว่าเท่าหรือไม่เท่านะผมนะ สายหน้าจะเท่ากันทุกอัน แต่พอดีเรากำไปแล้วมันจะดูเหมือนจะอันนึงสั้นอันนึงยาวครับผมดูจากสายตาไม่ได้ครับผมเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้วางเรียงตัวกัน ถ้ามันเป็นแบนเรียงตัวเป็นแถวเนี่ยมันจะเท่ากันครับผม ตอนนี้ดูเหมือนจะสั้นจะยาว อันนี้ก็มารีวิวให้ FC ครับผม เพิ่นว่าสายหน้าไม่เท่ากันไม่ใช่ครับผมวัดทุกอันอยู่ แต่ว่าเรากำขึ้นมาแล้วมันก็จะ คล้ายๆแบบนี่มันจะไม่เท่ากัน วัดทุกอันครับผม อ่ะคลิปนี้ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านเนาะ FC ก็มารีวิวอัปเดตให้ชม คร่าวๆครับผมพอติดธุระครับผมช่วงนี้เอาฝากขอบคุณ FC ครับผม ที่สนับสนุนเช่นเคยครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ